ทำไมคนดูส่วนใหญ่ถึงลำไยฮินาโมริ มาก คืออ่านนะอาจจะไม่ใช่ส่วนใหญ่นะ คืออ่านเฉยๆเว้ย ซึ่งอ่านก็เข้าใจว่าทำไมมาถึงลำไย อย่างเช่นตอนล่าสุดใช่ปะที่เบียคุยะระเบิดเจราบาคารี่เละเลยแบบมันเป็นภาพที่หดหู่มากฮินาโมริ react ว่าอะไรไงรู้ไหมต้องทำขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย คืออ่านไม่ได้ลำไยแต่อ่านก็เอ๊ะเหมือนกัน คือเข้าใจป่ะว่าตั้งแต่ควินซี่มันเปิดสงครามมา ยมทูตคือสูญเสียไปเยอะมาก เกนริวไซคือขีดหน่วยศูนย์คือบุ้ม แฟนฉันอุคิทาเกะคือ แกไปโดนอะไรไปแล้วคะเนี่ยลำพังแค่เจอหลายคนเดียวก็คลิวยมทูตไปเยอะเหมือนกันนะคะฮินาโมริบอกต้องทำขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย เอาจริงๆนะไม่ใช่คนดูบางส่วนนะที่ลำไยฮินาโมริดาบฟันวิญญาณมันก็เคยลำไยเหมือนกันมีภาคหนึ่งที่เป็นภาคกบฏดาบฟันวิญญาณเว้ยสาเหตุที่ดาบฟันวิญญาณของนางอะกบฏก็คือลำไย <laughs> บอกว่าเธอน่ะมันอ่อนนะเธอมันหัวอ่อนเธอน่ะมันเป็นที่พึ่งของคนอื่นไม่ได้เป็นถึงรองหัวหน้าหน่วยแต่แบบ อ่อนแอเกินไปทางด้านอารมณ์อะไรอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะสาเหตุที่คนลำไยน้องนะคะ